แน่นอน ต่อไปนี้คือคำอธิบาย YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำ ประมาณ สี่พันห้าร้อย ตัวอักษร สำหรับวิดีโอเกี่ยวกับ Dacia Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ในภาษาไทย โดยไม่มีหัวข้อหรือลิงก์ Dacia กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยความประหลาดใจครั้งใหญ่สำหรับสายแคมปิ้งและคนรักการเดินทางกับการเปิดตัวมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างนวัตกรรมความสะดวกสบาย และราคาที่เข้าถึงได้ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ Dacia ก้าวเข้าสู่ตลาดรถบ้านอย่างเต็มตัวหลังจากประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในกลุ่มรถ เอส ยู วี และรถครอบครัวด้วยแนวคิดที่ชัดเจนคืออิสระในการเดินทางโดยไม่ต้องเสียเงินมหาศาล Dacia Motorhome สองพันยี่สิบหก จึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อตอบโจทย์คนที่รักอิสระชอบเดินทางและอยากมีบ้านเคลื่อนที่ในฝันที่ใช้งานได้จริง ภายนอกของ Dacia Motorhome สองพันยี่สิบหก มาในดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ดุดัน โดยใช้พื้นฐานจากแพลตฟอร์มรถตู้ที่ถูกปรับแต่งให้รองรับการใช้ชีวิตระยะยาวได้จริง มีความสูงเพียงพอสำหรับการยืนเดินภายในและยังคงเอกลักษณ์ของ Dacia เอาไว้อย่างชัดเจน ด้วยเส้นสายที่เรียบง่ายแต่แข็งแรงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ทำให้รถดูโดดเด่น พร้อมยางสำหรับทุกสภาพถนนที่จะพาคุณลุยได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือชายทะเล สิ่งที่ทำให้ Dacia Motorhome รุ่นนี้แตกต่างคือการออกแบบภายในที่ฉลาดล้ำ ไม่ใช่แค่การใส่เตียงหรือโต๊ะเข้าไปในรถแต่คือการจัดสรรพื้นที่ให้ทุกตารางวานิ้วมีความหมายมีทั้งเตียงนอนขนาดใหญ่ ที่สามารถพับเก็บเป็นโซฟาได้โต๊ะอาหารที่ดึงออกมาใช้งานได้อย่างง่ายดายมุมทำครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครันด้วยยอเตาไฟฟ้าอ่างล้างจานและตู้เย็นขนาดเล็กนอกจากนี้ ยังมีห้องน้ำในตัวพร้อมมอฝักบัวและชักโครกแบบพับได้เพื่อประหยัดพื้นที่โดยรวมแล้ว สามารถรองรับผู้โดยสารได้ สองถึงสี่ คนอย่างสบายๆเหมาะสำหรับคู่รักนักเดินทางเดี่ยวหรือแม้แต่คอรอบครัวเล็กๆที่อยากหลีกหนีชีวิตในเมือง เทคโนโลยีภายในรถก็ไม่น้อยหน้า Dacia ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเช่นระบบไฟเลดรอบคัน ที่สามารถปรับระดับแสงได้ระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาที่ช่วยให้คุณมีไฟฟ้าใช้งานแม้จะอยู่กลางป่าระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เก็บพลังงานได้ยาวนานมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และปลั๊กไฟ เอ ซี สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด นอกจากนี้ยังมีระบบอินโฟเทนเมนต์แบบใหม่ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อ และรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ในเรื่องของสมรรถนะ Dacia Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือจะเลือกเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็ได้ในบางรุ่น ซึ่งให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมือง และนอกเมืองระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ทำให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่สำหรับถนนลื่น หรือทางชัน พร้อมระบบช่วยทรงตัว และเบรกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของรถบ้านรุ่นนี้ มีระบบกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ช่วยจอดระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอดและถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาเพื่อรับแรงกระแทกจากทุกทิศทางทำให้การเดินทางไกลของคุณปลอดภัยไร้กังวล ที่น่าประทับใจที่สุดคือราคาที่ Dacia ตั้งไว้โดยยังคงความคุ้มค่าแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์แม้ว่าจะเป็นรถบ้านที่มีฟีเจอร์ครบครันแต่ราคายังถูกกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกันอยู่หลายแสนบาทถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนทั่วไป สามารถเข้าถึงไลฟ์สไตล์แบบ van life ได้ โดยไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ กระแสตอบรับของ Dacia Motorhome สองพันยี่สิบหก ในยุโรปถือว่าดีมาก โดยเฉพาะกลุ่มนักเดินทางรุ่นใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับคอ